เ้แกบอกมีคนมาหาน่ะบอกว่าเพิ่งฆ่าจโจ๊กเกอร์ได้เอาศพมาด้วยโอเคตายฉันจาา่ายห้าขับไปเล่ อยากรู้ไหมฉันได้แหลเป็นมาอย่างไงออพ่อฉันเนี่ยนะมันเนอ,อเป็นคนขี้เล่าแถมยังขี้ยาด้วยมีอยู่คืนนึงเขาคลุ้มคลั่งอรารวาดกว่าทุกทีเลยแม่ก็เลยหยิบมีดทำครัวมาป้องกันตัวเขาก็ไม่พอใจไม่เลยสักนิดเดียวแล้ว ทั้งตอนหน้าต่อตาฉันเขาปักมีดเขาใส่ร่างแม่แล้วก็โระไปด้วยเขาหันมาทางฉันแล้วก็พูดว่าแกหน้าเครียดทำไมวะเขาเดินตรงมาหาฉันพร้อมมีดแกหน้าเครียดทำไมวะเขายัดมีดใส่ปากของฉันสร้างรอยยิ้มบนหน้าแกกันดีกว่าแล้ว กันนั่นรียทำไมวยุ่่าละปฏิบัติการของเราเล็กกว่าจริงแต่มีศักยภาพสูงส่งที่จะขยายตัวอย่างรุนแรงคุณสุภาพบุรุษท่านใดอยากจะเข้าร่วมทีมของเราบ้างะ่ะโอ้ะตอนนี้มีว่างตำแหน่งเดียวเพราะอย่างนั้นเราต้องมีการคัดตัวกันก่อน रेडूल <laughs>